สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนและลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในต้นเดือนธันวาคมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมวันที่สิบธันวาคมเป็นวันสุดท้ายครับแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์พื้นวาสนากำเนิดกลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนาซึ่ง อี พี อ่าไม่ใช่ซีรีส์นี้จะมีสาม อี พี นะครับ อี พี แรกกับ อี พี ที่สองผมพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับก็จะมีอ่าชื่อ อี พี แรกคือพื้นวาสนาสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วในดวงชะตา อี พี ที่สองพื้นวาสนาสิ่งที่มีการอ่าเขาเรียกว่าอะไรขออภัยพื้นวาสนาสิ่งที่ได้ช้าแต่ว่ามั่นคงในดวงชะตาตัวที่สามคือ อี พี นี้ครับพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยในดวงชะตาหรือเรียกว่าความไม่แน่นอนนั่นเองครับคือเราควรจะต้องฟังทั้งสาม อี พี แต่ อี พี ที่สำคัญที่สุดคือ อี พี นี้ครับ อี พี ที่สามมันคือตัวตนจุดตั้งต้นของคุณหมายถึงคุณเกิดมาบนโลกใบนี้คุณเคว้งแต่มันคือจุดตั้งต้นที่คุณเนี่ยจะเดินนับก้าวหนึ่งบนโลกใบนี้นะครับดังนั้นเนี่ย อี พี เนี้ยจึงสำคัญที่สุดครับแต่ไม่ใช่อีกสอง อี พี ไม่สำคัญนะเพราะทุกเรื่องก็เติมเต็มชีวิตเราได้หมดนั่นแหละนะครับก็ไปฝากไปติดตามกันด้วยทีนี้ อี พี อ่าที่สามเนี่ยนะครับมันมันจะแฝงอย่างนี้ทุก อี พี มันจะแฝงไปด้วยปรัชญาของทางหลักพุทธศาสนานะครับไม่ได้หมายถึง E ไม่ได้หมายถึงศาสนาอื่นเนี่ยฟังไม่ได้นะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการชักจูงศาสนาเนาะหรือการแบบชักจูงไปไปนับถือศาสนาพุทธแต่อย่างใดพุทธไม่เคยไม่เคยคือพุทธเนี่ยชิลไม่ไม่เคยเรียกร้องให้ใครมานับถือหรือใครจะออกใครจะเข้าได้หมดเลยนะครับคืออิสระฟรีดอมมากนะครับแต่มันไปตรงกับหลักการเฉยๆเราควรจะรู้ไว้บ้างว่าศาสนาอื่นคิดยังไงศาสนาเราคิดยังไงจุดเหมือนคืออะไรจุดต่างคืออะไรเขาเรียกว่าศึกษาแบบคร่าวๆแบบหยาบๆไม่ใช่ศึกษาแบบละเอียดก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะเราคือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีดังนั้นเนี่ยคือศาสนาพุทธเราอ่ะไม่เคยห้ามว่าโอเคปนก็ได้นะผสมก็ได้นะก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าทุกอย่างถือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดค่าการที่เราจะเชื่อคือสิ่งที่ดีเพราะเรามักจะเลือกของดี ให้กับตัวเองเสมอจริงไหมครับแต่ผมแต่ศาสนาอิสลามค่อนข้างห้าม ห้ามว่าจะต้อง ห้ามนับถือศาสนาอื่นต้องนับถือศาสนาเราแม้กระทั่งแต่งงานแล้วยังต้องดึงเข้าศาสนาตัวเองเลยนะครับอันเนี้ยก็ไม่ได้ว่าเขาแต่แค่ว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณีของเขาแบบนั้นแต่ศาสนาพุทธไม่เคยห้ามอะไรเลยดังนั้นเนี่ย freedom นะครับก็เอาเป็นว่าฟังไว้มันเป็นแค่หลักการไม่ไม่ได้หมายถึงเกี่ยวข้องกับศาสนาแต่อย่างใดนะครับทีนี้หลักการของทางพุทธศาสนาเนี่ยบอกไว้สามอย่างนี้ว่ามันตรงกับหัวข้อ แรกก็คือการเริ่มต้นการเริ่มต้นเนี่ยคือการกำเนิดพุทธศาสนาบอกว่าการกำเนิดเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นการเกิดขึ้นคือการกำเนิด ก็คือสิ่งที่ได้อย่างรวดเร็วอีพีที่สองคือสิ่งที่ช้าแต่ว่ามั่นคงก็หมายถึงการตั้งอยู่นะครับมั่นคงคือตั้งอยู่ส่วน อี พี ที่สามนี้คือการเปลี่ยนแปลงบ่อยคือการดับไปดับไปคือการเสื่อมสลายหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งคือตายจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกสิ่งหนึ่งมันหมายถึงวนเวียนเป็นวัฏจักรเป็นสิบสองราศีวงกลมเนี่ยเห็นปะเขาเรียกว่า infinity ดังนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย เป็นล้านล้านรอบนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าในหลักพุทธศาสนาสอนให้เรารู้ไว้ว่าดวงจิตของเราบันทึกในจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นลักษณะของการเวียนว่ายตายเกิดร้อยชาติพันชาติที่หลักพุทธศาสนาเชื่อว่าคนเราเกิดมาร้อยชาติพันชาติแล้วนะครับกว่าจะมาชาติเนี่ยมาร้อยชาติพันชาติแล้วดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่ามันเคยเกิดดับเกิดดับคือวงจรวัฏจักร พุทธศาสนาและโหราศาสตร์เนี่ยจะเชื่อในเรื่องของวงจรวัฏจักรหรือเรียกว่าวัฏฏะนั่นเองวัฏฏะคือการครบรอบแต่วัฏจักรหมายถึงการหมุนวนเช่นฤดูกาลอย่างเงี้ยครับคือการหมุนวนร้อนหนาวฝนร้อนหนาวฝนผุร้อนร่วงหนาวผุร้อนร่วงหนาวไปเรื่อยๆไม่มีวันที่สิ้นสุดเป็นล้านรอบเป็นสิบล้านรอบตั้งแต่เกิดกำเนิดจักรวาลนี้ขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยให้เรารู้ไว้ว่าสามสิ่งนี้คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นสิ่งที่ เกี่ยวพันกันอ่าประมาณนี้ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ราศีมิถุนลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาเช่นจุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เนาะ เอ่อต้องบอกไว้ก่อนว่าในแต่ละ อี พี สาม อี พี เนี่ยจะมีสี่ topic อยู่ข้างใน อี พี นี้ก็จะมีสี่ topic เหมือนกัน สี่ สาม สิบสอง คือสิบสอง topic นะครับ topic แรกที่เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนในดวงชะตาคืออะไรอันดับแรกก็คือตัวตนของคุณเองนี่แหละก็คือราศีมิถุนนั่นเองนะครับอันนี้ต้องพูดยาวนิดหนึ่ง คำว่าลัคนาทำความเข้าใจกับลัคนาก่อนลัคนาเนี่ย ก็คือตนุนั่นแหละ ลัคนาคือสิ่งแวดล้อมรอบตัวสิ่งแวดล้อมรอบตัวแปลว่าอะไรเช่นเราอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยมีพ่อมีแม่คือสมมติเรายังไม่แต่งงานเราอยู่กับพ่อแม่ มีเรามีพ่อแม่มีน้องหมาน้องแมวมี เอ่อแค่ไหน ที่ดินมีบ้านใช่ไหมครับเนี่ยคือลัคนามันคือหมายถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราที่ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องและเกี่ยวพันกับตัวเราอ่าส่วนดาวประจำตัวคือดาวพุธ ดาวพุธอันเนี้ยคือ คือตัวเราคนเดียวคืออย่างนี้สมมติว่าดาวราหูคือดาวคู่ศัตรูของดาวพุธเนี่ย มาเล็งลักเอยเนี่ยก็จะเจอเหตุ เหตุ ปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับถึงดาวราหูจะมาจากภพเรือนสุภะก็ตามแต่พอเล็งลักเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์ร้ายเพราะดาวราหูเนี่ยมันเป็นดาวบาปประเคราะห์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เล็งลักเนี่ยพิธิบัติดวงแตกอ่าเช่นราหูเสาร์แล้วก็มฤตยูสามดวงเนี่ยเป็นดาวดวงใหญ่เนี่ยนะครับดาวมฤตยูเนี่ยเออขอโทษดาวราหูเนี่ยเมื่อเล็งลักเนี่ยก็จะเป็นพิธิบัติดวงแตกอยู่ดีต่อให้มาจากสุภะก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่า เอ่อพอเล็งลัคนาก็จะโดนทั้งหมดเลยที่ผมบอกอย่างเช่นพ่อแม่บางทีโดนพ่อแม่บางทีโดนน้องหมาน้องแมวบางทีโดนตัวเองแต่ถ้าโดนดาวพุธดาวพุธเล็งราหูหรือหรือพุธกุมราหูเนี่ยอันเนี้ยคู่คดีความอันเนี้ยหมายความว่าโดนเราเต็มๆคนเดียวนะครับไม่เกี่ยวคนอื่นเลยดังนั้นเนี่ยมันต่างกันเห็นไหมทีนี้ถ้าเป็นตนุล่ะตนุเนี่ย มันคืออะไรตนุคือตัวตนตัวตนที่หมายถึงประกอบร่างเราเป็นตัวเราก็คือความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำอันเนี้ยเราจะเน้นไปที่นามธรรมซะส่วนใหญ่เพราะว่าเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าเป็นดาวประจำตัวคือดาวพุธ คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวลักษณะนิสัยของเราส่วนลัคนาคือสิ่งแวดล้อมรวมถึงร่างกายของเราด้วยนะครับแต่ตนุเนี่ยมันหมายถึงความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำคือนามธรรมนะครับเราจะเป็นรูปธรรมก็ได้แต่ผมจะเน้นไปที่นามธรรมเพราะทำให้เรารู้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนตัวตนเปลี่ยนแปลงบ่อยเอ้ยมันไม่ได้มันจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเข้าใจไหมครับถ้าเปลี่ยนแปลงตลอดอย่างเงี้ยแบบ อะไรนะ นอขึ้น อ่าปีกงอกอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่เนาะมันมันเหมือนกับสัตว์ประหลาดแล้วอันนั้นไม่ใช่อันนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยคือความคิดเหมือนที่บอกว่าร้อยชาติพันชาตินะครับอ่า คือคือความคิดของเราเป็นธาตุไฟ ตามองก็เป็นธาตุไฟมันเร็วดังนั้นความคิดจะเร็วที่สุดในบรรดาของการปฏิกิริยาของร่างกายนะครับอันเนี้ยก็คือทำให้มันเกิดปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันดังนั้นเนี่ยทำให้ ความคิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงก่อนอันดับแรกเลยความคิดส่งผลถึงการตัดสินใจการตัดสินใจส่งผลถึงการกระทำการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำการเลือกกับการตัดสินใจเป็นอันเดียวกันก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนาะในทางพุทธศาสนาถ้าตรงกันกับหลักพุทธศาสนาเห็นไหมครับทุกอย่างมันตรงกับหลักพุทธศาสนาทั้งหมดเพราะพุทธศาสนาเนี่ยมีเหตุและมีผลและเป็นตัวแก้ดวงชะตาได้ดีเยี่ยมเลย ถ้าใครเข้าใจพุทธศาสนาจะเข้าใจ โหราศาสตร์ง่ายขึ้นแต่ไม่ได้หมายมันคนละเรื่องกันเลยแต่ คืออย่าอย่าคิดว่าโหราศาสตร์เป็นไสยศาสตร์แล้วส่วน พุทธศาสนาเป็นเป็นศาสตร์ที่แบบขาวบริสุทธิ์อย่างเงี้ยคือคืออย่าไปคิดแบบนั้นอันนึงเป็นดำอันนึงเป็นขาวไม่ใช่ พุทธศาสนาเนี่ยเป็นอ่าเป็นทางธรรมที่หมายถึงขาวบริสุทธิ์จริงๆแต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์เนี่ยออกสีเทาๆแต่ไม่ใช่สีดำสีเทาๆหมายความว่ามันคือความเป็นโลกหมายความว่าในพุทธศาสนาห้าม อย่างอาจารย์เบียร์ชอบมาต่อต้านไงว่าพุทธศาสนาเขาไม่ได้สอนให้เราดูดวงถูกไหมครับ อ้าวก็นั่นคือการหลุดพ้นก็ไม่ต้องดูไงก็หมายความว่าทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดก็ตามนั้นนะครับแต่ดีจะร้ายก็รับให้หมดเลยเพราะว่ามันมันเป็นคือถ้าทางพุทธศาสนาต้องเป็นผู้รับอย่างเดียวคือพูดง่ายๆว่าอะไรจะถาโถมเข้ามาชีวิตต้องรับให้หมดต้องยอมให้หมดก็ดูอย่างพระพุทธเจ้าสิครับก่อนที่จะตรัสรู้ได้ในในพระพุทธเจ้าในชาตินี้อ่ะเคยเกิดมาเป็น สัตว์มาเป็นทศชาตินะไม่ใช่หมายถึงเป็นสัตว์ทุกชาตินะแต่มีคนด้วยสัตว์ด้วยผสมกันไป ก็คือเกิดมาสิบชาติต้องชดใช้อย่างสิบชาตินะเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเข้าทางพุทธศาสนาจะต้อง ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงแล้วหลุดพ้นนิพพานนะครับแต่ ในทาง ชีวิตของเราที่ยังเดิมเนินอยู่มาในทางโลกเนี่ยดังนั้นโหราศาสตร์จึงเป็นทางโลกไม่ใช่ทางธรรมดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในโลกเรามีสิทธิ์จะดูดวงแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเข้าทางธรรมแล้วเป็นพระแล้ว ห้ามดูดวง แต่มีพระหลายรูปมาดูดวงกับผมนะบอกไว้เลย คือไม่รู้แม่นไม่แม่นยังไงหรือยังไงไม่ทราบแต่หรือพูดถึงเรื่องของหลักธรรมเยอะก็เลยคิดว่าเก็ตดีก็เลยมามาดูดวงแต่ผมก็ไม่ได้ว่านะว่าว่าจะต้องเออไม่ดูคือผมไม่ทราบว่าพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยห้ามหรือเปล่าในการดูดวงของพระแต่คิดว่าน่าจะห้ามนะครับแต่สำหรับผมอ่ะ ไม่ไม่ปฏิเสธเพราะว่า คนเรามีสิทธิ์จะรู้ชะตากรรมของตัวเองอ่ามีสิทธิ์จะแก้ชะตากรรมของตัวเองถึงจะเป็นข้อห้ามก็ตามแต่ผมก็จะพยายามเตือนด้วยด้วยด้วยตลอดว่า ระวังนะอย่างนู้นอย่างนี้ใช้ให้ถูกทางนะหรืออ่าอย่าไปคิดมากมันก็แค่เป็นสิ่งส่วนหนึ่งของการชี้นำแต่ไม่ใช่เป็นส่วนที่จะเกิดผลจริงๆอะไรแบบนี้ก็จะชี้นำทุกอย่างว่าแบบนี้นะต้องไปแบบนี้นะคือผมเข้าใจว่าการดูดวงคนดูดวงอ่ะเขาไม่มีสติ บางทีเขาไม่มีสติคนบางคนไม่มีสติในการดูแต่บางคนมีสติมากแล้วแต่คนแต่ผมก็จะพยายามบอกตามจรรยาบรรณว่าระวังนะใช้ถูกทางนะทำแบบนี้นะอย่าไปคิดมากนะอย่างนู้นอย่างนี้เพราะมันเป็นแค่หลักการไม่ใช่หมายถึงสิ่งที่เราต้อง ต้องเกิดขึ้นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพราะมันแก้ได้ถ้าแก้ไม่ได้ โหราศาสตร์ไม่เกิดขึ้นหรอกครับโหราศาสตร์เกิดขึ้นจากการแก้ดวงไม่ใช่หมายถึงแก้ แก้ชะตากรรมแล้วกันอ่าไม่ได้เรียกว่าแก้ดวงแก้ชะตากรรมเพราะดวงมันถูกบันทึกมาแล้วมันแก้ไม่ได้อ่า มันค่อนข้างพูดยากในทางหลักพุทธอ่าในทางภาษาไทย ถ้าเราพูดว่าแก้ดวงคือแก้ไม่ได้เพราะว่าดวงมันบันทึกมาแล้วไงมันแก้ไม่ได้เออมันจารึกมาแล้ววันเดือนปีเกิดเราอะเออแล้วอยู่ไปร้อยชาติพันชาติด้วยนะเพราะว่าอะไรที่กำเนิดขึ้นมามันมักจะติด ติดไปเป็นนิรันดร์เลยตัวเราสังขารเราไม่นิรันดร์แต่อ่ะพูดพูดไปพุทธศาสนาเยอะเกินไปเดี๋ยวจะเบื่อกันอ่ะจบทีนี้ความคิดของเราไม่แน่นอนหมายถึงคนมิถุนเลือก เป็นคนลังเลอะไรอย่างนี้แล้วกันเป็นคนลังเลเข้าเรื่องเลย topic เลย ลังเล ตัดสินใจไม่ได้ ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดคืออย่างนี้ครับคนราศีมิถุนเป็นราศีที่ คิดเป็นสอง ไม่สามารถ คิดเป็นหนึ่งได้ ก็เลยต้องมี การถามคนอื่นเสมอคนมิถุนเนี่ยเป็นคนคู่ต้องถามคนอื่นเสมอ เขาว่าถามหนึ่งคือต้องการข้อมูลสองถามไปงั้นน่ะเออพ่อแม่ผมอยู่ลัคนามิถุนคือถามไปงั้นน่ะก็จะชอบถามพ่อถามผมถามพี่ ถามทุกคนเออขอแค่ถาม คือถามถามถามทำไม อยากรู้ข้อมูลบางครั้งกับถามเฉยๆนี่แหละอืมประมาณนี้ไม่มีเหตุผลนะครับคือชอบคุยชอบพูดไงก็ก็คือถามไปเฉยๆนี่แหละคือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถามทำไมแต่รู้แค่ว่าถามเฉยๆกับถามเพื่อข้อมูลมีสองแบบ ทีนี้เล็งไปที่ภพปัตตนิคือลังเลอย่างนี้ ทำความเข้าใจก่อนคำว่าลังเลเดี๋ยวจะเข้าใจผิดพลาด คำคำว่าลังเลมีอยู่สี่ราศีคือราศี มิถุนราศีกันราศีธนูและราศีมีนคำว่าลังเลหมายถึงเลือกไม่ได้เลือกยากเลือกตัดสินใจยากเช่นจะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาโอ้ยคิดตั้งนานคิดหัวแตกเลยอ่ะสุดท้ายเลือกได้อย่างเงี้ยแต่ว่าใช้เวลานานใช้ในการตัดสินใจนานแต่เลือกได้สุดท้ายเลือกได้ แต่ราศีกันเป็นราศีเดียวที่แตกต่างจากสามราศีเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือมิถุน มีนแล้วก็ธนูคือคนราศีกันจะเป็นรวนเลคำว่ารวนเลหมายความว่าตัดสินใจเลือกตั้งแต่แรกอะสมมติว่ามีเสื้อสีแดงกับเสื้อสีขาวอ่ะเลือกสีแดงมาตลอดมั่นใจด้วยความตั้งใจเลยว่าจะเอาสีแดงเลือกมาเสร็จปุ๊บนั่งคิดอยู่ยืนคิดอยู่กำลังจะจ่ายเงิน ขอโทษขอโทษขอเปลี่ยนเอาสีขาวแล้วกันไม่เอาสีแดงถามว่าเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะมันเป็นธาตุดินเนี่ยมันตรรกะเยอะมัน logic เยอะคือเปรียบเทียบเป็นนักเปรียบเทียบคนราศีกันเนี่ยเปรียบเทียบเก่งเอ่อแล้วก็ perfectionist ด้วยคือหมายถึงสีแดงใช้เป็นงานรื่นเริงได้อย่างเดียวแต่สีขาวใช้งานมันเรียบหรูไงมันมันเรียบมันเรียบเกินไปเอาไปแต่ว่าเอาไปงานงานบางงานได้หลายงานได้แล้วก็ไปงานได้ด้วยหมายถึงไปทำงานเนี่ยใส่ไปทำงานยังได้ด้วยอ่าแปลว่ามันคุ้มค่าความคนราศีกันเนี่ยเป็นคนชอบความคุ้มค่าเพราะคิดเยอะนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดหน่อยอืมไม่เหมือนมิถุนนะครับมิถุนเนี่ยเป็นคนรู้เยอะเป็นคนเอ่อเก่ง แต่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ไม่ได้ใช้เหตุผลเท่าไหร่ไม่เหมือนราศีกันที่ใช้เหตุผลเยอะกว่านะครับเพราะเป็นธาตุดินของคุณเป็นธาตุลมเนาะดังนั้นคุณจะใช้อารมณ์ไม่ใช้เหตุผลนะครับอันนี้ต้องอันนี้ไม่ได้ด่านะแต่พูดความจริงว่าอันเนี้ยมันธาตุลมอันนี้มันธาตุดินนะครับธาตุดินคือหนักแน่นคือหมายถึงคิดก่อนนะครับใช้ค่อนข้างใช้ตรรกะเยอะต่อไปราศีตรงกันข้ามกับมิถุนเนี่ยก็คือคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนคือภพปัตตนิราศีธนูราศีธนูเนี่ยเป็นราศี ที่ลังเลพอกันเลย คืออย่างนี้ มันจะถ้าคนมิถุนเลือกคนที่ลังเลมาเนี่ยมันจะเหมือนไม้ขี้หลักปักขี้เลนคำว่าไม้ขี้หลักปักขี้เลนคืออะไรคือดินดินที่จะปลูกข้าวอะครับแล้วเอาไม้ไม้ไผ่ธรรมดาที่เป็นแบบแท่งยาวๆเนี่ยครับมาตั้งปุ๊บสักพักหนึ่ง เพราะดินมันไม่แข็งไงดินมันไม่แข็งแรงมันไม่มันไม่เข้มแข็งมันไม่แข็งมันเลยทำให้ อ่อนถูกไหมพอดินอ่อนพอตั้งอยู่บนดินอ่อนเนี่ยสักพักหนึ่ง ไม้มันก็จะเอ็นล้มนั่นแหละเขาเรียกว่าไม้ขี้หลักปักขี้เลนคือพูดได้ว่าคบคนประเภทเดียวกันมันก็พากันไป เอ่อมันก็ล้มอ่ะพูดง่ายๆมันก็ไม่ตั้งอยู่มันก็ล้มไปเนาะก็คือไม่ไม่ตั้งอยู่แต่ดับไป <laughs> ก็หมายความว่ามันล้มเนาะดังนั้นจึงหมายความว่า ต่างคนต่างพึ่งพากันได้ยากไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่ยากเพราะมันต่างคนต่างเกี่ยงกัน เอ๊ จะกินอะไรดีวันนี้ไม่รู้สิเธอคิดสิอ่ะเธอก็คิดสิอ่ะกลายเป็นว่าเถียงกันทะเลาะกันเพราะว่ามันหาข้อสรุปไม่ได้หนึ่งเป็นอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยอะไรทำนองนี้ดังนั้นเนี่ยเลือกคนที่ มั่นใจกว่าเราหน่อยเพราะราศีธนูเป็นราศีผู้นำมากกว่าราศี มิถุนเพราะว่าอย่างน้อย ธนูเนี่ยเป็นราศี ธาตุไฟและเป็น ราศีเพศชายแต่จริงๆมิถุนเป็นเพศชายเหมือนกันนะเป็นราศีเพศชายเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ มันมันต่างกันตรงที่ว่าคุณเป็นลมแต่เขาเป็นไฟไฟเนี่ยเป็นภาวะผู้นำมากกว่าเนาะ ใช้ใช้ความคิดนิดนึงแต่คนมิถุนไม่ใช่ไหมคือคนมิถุนเป็นคนฉลาดนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่คิดหรอกคิดแต่มักใช้อารมณ์มากกว่าคือคิดแต่ไม่ใช้ไม่ไม่ใช้ความคิดแต่ใช้อารมณ์ ยังไงดีมันเป็นคนคิดได้อะแต่ฉันจะใช้อารมณ์อะฉันจะคือเหมือนกับดื้ออะไรประมาณนี้แต่คนราศีธนูอะอย่างน้อยอะเขาเป็นคนลังเลก็จริงแต่เขายังใช้ความคิดไฟแปลว่าความคิด ก็เมื่อกี้เอ้ยบอกหรือยัง ความคิดของเราอ่ะการเลือกของการคิดของเราเนี่ยตั้งแต่แรกอ่ะตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันคือความคิดเพราะเรามองเห็นด้วยสายตามคือธาตุไฟแล้วก็คิดมันก็คือธาตุไฟดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงว่า ธาตุไฟคือความคิดดังนั้นคิดก่อนแต่คนราศีมิถุนไม่ใช่ไม่ใช่ไฟไงเป็นลมแล้วมันก็เลยทำให้คนมิถุนเป็นคนที่ เลื่อนลอยนิดหนึ่งคือตัดสินใจยากตัดสินใจไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ก็ต้องพึ่งคู่มากกว่าแต่เลือกคู่ให้ดีนะไม่งั้นไม้ขี้หลักปักขี้เลนเหมือนเดิม คู่เนี่ยกว่าจะเลือกได้ยากมากคนมิถุนเนี่ยกว่าจะสมหวังในความรักยากครับ บางทีรักแรกไม่มีมีสองสามสี่นะครับแล้วแต่ต่อไปกัมมะการงานเมื่อความคิดลังเลการงานการกระทำก็ลังเลการงานก็เลือกอยู่นั่นน่ะไม่ไม่ใช่ไม่เหมาะ ไม่ ไม่เป็นตัวฉันฉันอยาก ได้แบบนี้ฉันอยาก work life balance ฉันอยากอย่างโน้นฉันอยากอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนแปลงบ่อย คือพูดง่ายๆว่ามันไม่มีงานแรกงานเดียวงานสุดท้ายไม่มีมันมีแต่คำว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆกว่าจะลงตัวยาก ความคิดก็ยากคู่ก็ยากการงานก็ยากนี่คือเกณฑ์และขนาดทั้งหมดและเล็งไปที่ภพพันธุในเมื่อการงานการกระทำยากเพราะคิดคิดเลือกตัดสินใจยากมันก็เลยทำให้ทำยากพอทำยากเสร็จการมั่นคงก็ยากด้วยเข้าใจหรือยังแล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อคิด ลังเลไม่แน่นอนความรักก็กว่าจะลงตัวพอความรักลงตัวใช้เวลานาน ครอบครัวก็เลยมายากเหมือนกัน เห็นหรือยัง ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความคิดทั้งนั้นเลย ถ้าความคิดคุณเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่แรก ทุกอย่างก็จบ แต่อย่าคิดว่าจะเปลี่ยนชีวิตแบบนี้ได้ คือมันเปลี่ยนได้บางเรื่อง เพราะโหราศาสตร์เกิดขึ้นมาเพื่อการเปลี่ยนแปลง แต่ต้องบอกไว้อย่างนี้ครับว่า คุณจะไม่มีวันหนีพ้นคำว่า ความลังเลของคุณได้เลย แต่มันจะมั่นคงได้บางเรื่อง เช่น คุณอยากแก้เรื่องเนี้ย คุณแก้เป็นเรื่องๆไป อย่า อย่าคิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนได้ทุกเรื่อง เหมือนกับว่าฉันจะเป็นคนไม่ลังเล มันไม่ได้ ลังเลยังไงก็ยังลังเลอย่างนั้น แต่แค่ว่าฉันจะโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษ ฉันจะคิดก่อนเรื่องนี้เพื่อให้มันดี ฉันจะคิดมั่นคงในจุดนี้ก่อนอะไรเงี้ย คือ คือ concentrate เป็นเรื่องๆ คือพูดง่ายๆว่าโฟกัสเนี่ย โฟกัสเป็นเรื่องๆ อย่าไปโฟกัสหลายจุด เพราะถ้าโฟกัสหลายจุดก็เหมือนเดิม ก็ ก็กลับกลายเป็นไม้ขี้หลักขี้เลนอยู่ดี ดังนั้นโฟกัสเป็นเรื่องๆ แล้วทุกอย่างก็จะดี คนมิถุนเนี่ยเป็นคนที่สร้างตัวตนเนี่ยยาก เป็นราศีปลายธาตุทั้งหมดสี่ราศีเมื่อกี้บอกแล้ว มิถุนกันธนูมีนเนี่ย สร้างตัวยาก แต่มักจะมีพื้นเพมาดี หรือเรียกว่าล้มบนฟูก เพราะมีมรดก มีเงิน มีความถูกใจคนช่วยเหลือเยอะแยะไปหมด แต่สิ่งที่เราทำเองทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยยากทั้งหมดเลยครับ แต่ก็ต้องทำใจเนาะ แล้วก็พยายามคิด แล้วก็ วางแผนดีๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ